ระบบหัด เขาเอิ้นว่าตอนเครื่องบ่นะ เขาเอิ้นตอนเครื่องบ่
ตอนเครื่องครับ
อ๋อ ตอนครึ่งตอนครึ่ง
ที่หลอดเด้อ
สุดนี่ต้องเผาครับ เผาอยู่ เผาจาก3เทีย ถ้ากันแต่เผาติดแล้วติดไง เอ๊ะติดง่ายอยู่ตัวไหน ติดง่ายอยู่ อ๋อ เปิดผมมึงไง รถใส่งานเป็นปกติ
ลงมาก็แล้วแก้หยาแก้ยัง
แก่หยาแก่ง่วอยู่
แก้ตาหยาบ่ได้แก้หัว
แก่จะหยา
แก้ตาหยา
รถพวกเราเอกสารก็อยู่นี่ครบเบิด
อยู่ครับ
ภาษีขาดได้ซื้อบ่
ภาษีขาด
ภาษีขาดซื้อไปซื้อตาบ่ไปซื้อผู้ใด
นี่เจ้าเก่าคนเราบ้านโอน
บ้านโอนเอา เบรกก็อยู่ดีเกียร์ดีบ่หลุดบ่เกียร์นะ เกียร์บ่มีหลุด รถบ้านนะครับรถบ้านหาใส่งานเขาให้เขาสวนนะครับรถราคาหลักหมื่นเนาะ ตามสภาพ คันเร่งนี่ โอ้ย
ควันเลย ควันบ่ขาวนะครับควันดำ
ครับ สตาร์ทไหมแล้วมึง เอ้ติดง่ายนะครับ ก็เลี้ยงง่าเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัวอยู่น้ำบ้าน ไปหารถเขาให้เขาสวนชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์ มิตซูบิชิ ตัวนี้เครื่อง L200 ครับ
แม่ครับเครื่องที่ดีอาร์
CD56
ติดง่ายด้วย
ติดง่ายที่ดีเบรกอยู่จึกๆเล่นบ่ตา เบรกใส่ดี โอ้ เอกสารครบพร้อม ภาษีนะครับ โอ้ พื้นเครื่องนี่ โอ้ บ่มีปัญหาหรอก เครื่องนี่บ่มีปัญหา เงียบดีเด้ ตามเราสตาร์ทบึ้ม พวงมาลัยพาวเวอร์พร้อมบ่ล่ะ แม่นบ่ พวงมาลัยพาวเวอร์พร้อมไหม
พวงมาลัยพาวเวอร์ หายากอยู่
โอ้ หายากอยู่เด้อครับ เอาอะไรหน่อยๆ เนี่ย พาวเวอร์พร้อม
ได้
อ๋อ สภาพสวย สภาพสวยนะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ ที่ตั้งเขานี่จะอยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ราคาผมเปิดไปอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ 19,000 บาท ราคางดต่อนะ 19,000 บาท พวงมาลัยพาวเวอร์ 19,000 บาท พวงมาลัยพาวเวอร์ เอกสารเล่มมี สนใจยังไงโทรสอบถามได้เลยนะครับ อ้าว โอเค ขอบคุณครับ